ข้าอยากกินไส้กรอกราดซอสโอเคได้เลยอยากกินไส้กรอกราดซอสใช่ไหมได้ค่อยๆราดครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มึงราดยากจังวะมันราดยากจังวะได้ไหมได้ไหมต้องได้แหละต้องได้แหละ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเละเลยได้เฮ้ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้กูแถมฮะเอาไปอันนี้กูแถมฮะชิ้นที่2ครับท่านผู้ชมครับค่อยๆยกนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยัดใส่ปากไป โอ้ยปวดอึเหลือเกินโอเคโอ้โห ท้องผูกก็เนี่ยต้องช่วยมันฮะโอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเบ่งเบ่งเยอะๆชิบหายลำไส้ติดฮะช่วงครับติดเอ้ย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 ได้แล้วโอเค โอ้เขาอยากกินเผ็ดอยากกินเผ็ดอย่างนั้นเหรอได้เลยกินทางจมูกไหมกินทางจมูก กินทางจมูกได้ไหมได้เหรอโอ้โหนะครับไม่ตายเหรอว่ากินงั้นไม่ฉุนจมูกเหรอโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะพลิกเต้นได้โอเคต่อมาก็กินทางปากดิมันจะกินทางปากได้ปะได้โอเคนะครับ easy easy อยากกินไข่ทอดไข่ทอดเหรอต้องปอกไข่ก่อนปอกไข่ฮึบโป๊ะเรียบร้อยนะครับต่ออีกต่ออีกต่ออีก นะครับแล้วก็ <laughs> ไข่เหี้ยเนี่ยนี่มันไม่ใช่ไข่ดาวเลยครับท่านผู้ชมครับมันไข่บ้าไข่บออะไรไม่รู้ครับเอาไข่ออกก่อนดิเอาเปลือกไข่ออกก่อนเอาเปลือกไข่ออกก่อนไข่ดาวผมเริ่มสวยงามแล้วนะครับนี่ขอจัดไข่ก่อนจัดไข่ก่อนสวยๆจัดสวยๆเด้โอ้โหสวยงามมากครับสวยงามมากฮะ
Nope.
มาเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลากรอกเข้าปาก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 ม้วนไข่ม้วนไข่ปึ๊บแล้วก็กรอกเข้าปากไปเลยกรอกเข้าปาก เดี๋ยว <laughs> ไข่แดงยังอยู่นี่เลย เอา <laughs> จะคายดิเฮ้ยต่อมาเรียเลยเฮ้ยด่านนี้เคยเล่นแล้วโอ้อย่าใส่ปากเลยโอ้ย จะไม่เข้าวะโอ้โหฮัลโหลเกมมีความสุขจริงไหม เฮ้ย จัดไปจัดเฮ้ยต่อมากินปลาเล็กเหรอเปิบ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  ง่ายอย่างวะแค่อยากกินชีสอ๋ออยากกินชีสอย่างนั้นเหรอ ให้ดมก่อนนะ ให้ดมเสร็จแล้วก็ทิ้งแม่งไปเลย กูให้มันแดกจาน <laughs> ชีสราคาแพงไม่เอาฮะไม่ให้กินครับไม่เอาครับเสียของครับเราจะไม่ให้หนูกินนะฮะโอ้ย หยิบชีสมาก็ได้เฮ้ยอย่าเข้าปาก ไอ้เหี้ย อย่าติดปากเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหง่ายว่ะโคตรง่ายเลยด่านนี้ easy easy ไปแล้วนะฮะ โอ้ช่วยยายแก่ออกจากท้องโอเคต้องช่วยยายแก่นะครับผมท่านผู้ชมครับโอ้ยโอ้ยค่อยๆช่วยฉันค่อยๆช่วยฉัน โอ้ตายตายโอ้โดนเขี้ยวเล็บโดนเขี้ยวเล็บโอ้โหเละครับเละครับสภาพนี้โอ้โหแต่ก็ยังรอดนะครับ <laughs> เฮ้ยต่อมากินแครอทเลยแครอท กินแครอทแล้วกันไม่มีเคี้ยวใช่ไหมโอ้โหเอ้ามึงคายทำไมทำไมตัวคอมันชอบคายอยู่วะอย่าคายดิมึงคายกัน <laughs> กูบอกให้มึงแดกจะคายทำไมไอ้เหี้ยติดไอ้สัส มึงอยากติดดิโอเคมึงอย่าคายครับกูขอร้องอย่าคายอย่าคายเจ๊เจ๊อ๋อโอ้ยได้ไหมโอ้โหกว่าจะพลาดเลยชิบหายผมอยากกินเฟรนช์ฟรายอะเฟรนช์ฟรายนี่คืออะไรลูกกระเดือกอะเอา ลูกกระเดือกออกกินลูกกระเดือกไปแล้วเนี่ย
Nope.
เดี๋ยวนะเฮ้ยติดลูกกระเดือกเอ้ยเอาใหม่ดิขอถอดลูกกระเดือกก่อนถอดลูกกระเดือกโอเคถอดลูกกระเดือกอะ แล้วก็แดกลูกกระเดือกไปเลยแดก เฮ้ย โอเคให้กินเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับให้กินเฟรนช์ฟรายดีๆก็ได้มา โอเคค่อยๆยกค่อยๆยกเอายกไม่ได้เดี๋ยวนะเรายกถาดมันไม่ได้ครับยกได้แค่ชิ้นเดียว โอเคไม่เป็นไรฮะใส่ไปเลยใส่ไปเลย ไอ้เหี้ยได้เลยยังไม่ทันกินเลยนะไปต่อมา <laughs> ปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> ด่านนี้เคยเล่นแล้วเนี่ยโอเคปอกก่อนปอกกล้วยปอกเปลือกก่อนปอกเปลือก เรียบร้อยเรียบร้อยปอกเปลือกอีกเรียบร้อยครับต่อมาก็ยัดกล้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับยัดใส่ปากไปเลยนะครับยัดได้ไหมยัดได้เหรอวะไอ้เหี้ยยัดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆโหเฮ้ยเอ้ยกล้วยแม่งใหญ่เท่าหน้าเลยเฮ้ยมันกินได้ไงวะไม่เคี้ยวเหรอโอ้ my god <laughs> คิดอะไรวะ